เลิก ขนมหมดแล้วนะ โอเคป่ะ โอเคขอมือ ถ้าโอเคขอมือ โอเคเปล่าขอมือ โอเคนะขนมหมดแล้วโอเคนะ โอเค อดกินโอเค โอเค ก็ไม่ต้องกินแล้วนะ โอเค เอาอีโกะเป็นไรเนี่ย <laughs> นั่งลง นั่ง ขอมือ ขอมือเร็ว
อะไรกันวะเนี่ยของมึงเนี่ย กูเนี่ย
ขอมือ อันนี้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเร็ว อ่ะ อันนี้ อืม มานี่ หวัดดีเร็ว